สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดถูกหวย50ใบแม่ค้ากาแฟสดมหาเฮงขอโชคไอ้ไข่สามนครเลขหางประทัดตรงเป๊ะ เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 16 ธันวาคม 63 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมมีผู้โชคดีถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเดินทางกลับมาทำบุญที่วัดทราบว่าผู้โชคดีคือนางสาวรัตติการหมองคำอายุ 25 ปีเจ้าของร้านเศรษฐีกาแฟสดชาวอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมพร้อมกับนำสลากกินแบ่งรัฐบาลมาโชว์ให้ดูถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวหมายเลข 70 จำนวน 50 ใบได้รับเงิน 100,000 บาทนางสาวรัตติการเปิดเผยว่าในช่วงก่อนหวยออกตนได้เดินทางมาถวายสังฆทานที่วัดสว่างอารมณ์เนื่องจากขณะนั้นเป็นทุกข์มากเพราะถูกเพื่อนโกงเงินไปหลายหมื่นบาทจึงเกิดกังวลและเครียดมากจากนั้นจึงได้ชวนครอบครัวมาทำบุญถวายสังฆทานที่วัดหวังให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตก่อนเดินทางกลับไปได้ขอพรกับไอ้ไข่สามนครเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภและขอว่าอยากได้เงินที่ถูกโกงไปกลับคืนมาหรือให้เพื่อนมาชดใช้เงินให้บ้างหลังจากกราบไหว้เสร็จแล้วจึงได้นำประทัดจุดถวายไอ้ไข่สามนครซึ่งหมายเลขหางประทัดที่ได้นั้นเป็นเลข 70 จึงไปกว้านหาซื้อได้ทั้งหมด 50 ใบซึ่งหลังจากนี้จะกลับมาทำบุญและเช่าไอ้ไข่สามนครกลับไปบูชาเพราะเกิดความศรัทธาเป็นอย่างยิ่งที่ไอ้ไข่ให้โชครวมถึงจะนำหนังตะลุงมาแก้บนที่วัดอีกด้วยขณะเดียวกันระหว่างที่นางสาวรัตติการกำลังจุดธูปบูชาถวายไอ้ไข่สามนครนั้นได้มีผู้โชคดีอีกหนึ่งรายเดินทางมายังวัดสว่างอารมณ์ทราบชื่อคือนางมณีชาติชัยอายุ 56 ปีชาวจังหวัดสมุทรสาครซึ่งถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย2ตัวจำนวน 17 ใบเดินทางมาทำบุญและกราบไหว้ไอ้ไข่สามนครอีกเช่นกันโดยนางมณีเปิดเผยว่าซึ่งก่อนหวยออกตนได้มากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่พร้อมด้วยสามีโดยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินไปจ่ายค่าเช่าที่ประกอบกับล้อรถกระบะที่ใช้อยู่เกิดสึกจึงได้มาขอพรว่าอยากได้ล้อแม็กซ์ใหม่จากนั้นก็ได้ขึ้นไปเขย่าเซียมซีเพื่อขอเลขปรากฏว่าไม้หล่นลงมาเป็นเลข 7 และเลข 0 เมื่อได้มาก็กว้านหาซื้อได้แค่ 17 ใบเท่านั้นแต่ก็โชคดีเหมือนได้ของขวัญปีใหม่ อย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ